ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เขียนคู่อันดับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งได้ แผนภาพแสดงการจับคู่ระหว่างกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สอง ถ้าน้ำตาลทรายหนึ่งถุงราคาสิบสามบาท แล้วน้ำตาลทรายห้าถุงจะราคาเท่าใด ถูกต้อง มาศึกษาตัวอย่างนี้กันครับ น้ำตาลทรายหนึ่งถุงราคาสิบสามบาท เขียนเป็นสัญลักษณ์ของคู่อันดับคือ คู่อันดับ หนึ่ง สิบสาม ถ้าจะเขียนน้ำตาลทรายสองถุงราคายี่สิบหกบาท ข้อใดถูกต้อง ถูกต้อง แผนภาพต่อไปนี้แสดงการจับคู่ระหว่างดินสอและราคา จะเขียนเป็นคู่อันดับได้อย่างไร จงเติมตัวเลขให้สมบูรณ์ ถ้านำคู่อันดับ หนึ่ง สอง สอง สี่ สาม หก มาเขียนความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนดินสอและราคา ให้แนวนอนแสดงจำนวนดินสอ ให้แนวตั้งแสดงราคา ให้ A แทนคู่อันดับ หนึ่ง สอง หมายถึงดินสอหนึ่งแท่ง ราคาสองบาท ที่จุดศูนย์เป็นจุดเริ่ม ตามแนวแกนนอนระยะหนึ่งหน่วย และต่อจากจุดนี้ไปตามแนวแกนตั้งสองหน่วย จะได้จุด A หนึ่ง สอง ตามแนวนอนสองหน่วย แนวตั้งสี่หน่วย คือจุด B สอง สี่ ตามแนวนอนสามหน่วย แนวตั้งหกหน่วย คือจุด C สาม หก ถ้าดินสอสี่แท่งราคาแปดบาท จะเขียนกราฟของคู่อันดับที่ตำแหน่งใด ถูกต้อง ในการเขียนกราฟถ้ามีคู่อันดับ สาม หก จะเริ่มที่ตัวเลขใดก่อนเป็นตัวแรก ถูกต้อง ลองมาตอบคำถามกันหน่อยครับ ถูกต้อง จากแผนภาพ A คือเลขใด ถูกต้อง จากแผนภาพ B คือเลขใด ถูกต้อง จากแผนภาพ C คือเลขใด ถูกต้อง จะได้คู่อันดับดังนี้ จากแผนภาพ ถ้าปากกาหนึ่งด้ามราคาสิบบาท หมายถึงคู่อันดับในข้อใด ถูกต้อง ลองมาตอบคำถามกันหน่อยครับ ถูกต้อง นำมาเขียนเป็นคู่อันดับทั้งหมดระหว่างกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองได้ดังนี้